สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกผมอีกเช่นเคยครับ
คู่หูทนายป่วยครับผม
วันนี้นะครับก็มีประกาศเกี่ยวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
เกี่ยวกับการตั้งด่านเนี่ยเป็นยังไงครับพี่ทนายเคนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับผม
ก็คือผบตรเนี่ยเขาออกประกาศทั่วประเทศไทยให้ตำรวจทุกนาย ถ้าจะตั้งจุดตรวจหรือว่าจุดสกัด หรือว่าตั้งด่านเนี่ย
ครับ
อ่าตำรวจทุกนายต้องมีกล้อง body cam ติดหัวไว้ทุกคน
อืม
เพื่อเป็นการถ่ายในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง หรือว่าของประชาชนที่เข้าด่านมา
ก็คือได้วินวินทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับ
อืม แล้วก็อีกข้อนึงก็คือว่าตำรวจทุกนายต้องแต่งกายเป็นเครื่องแบบตำรวจทุกคน อืม ถ้าแต่งกายครึ่งท่อนหรือแต่งกายเป็นชุด ไม่ใช่เป็นเครื่องแบบตำรวจเนี่ย
เสื้อกั๊กอะไรแบบนี้ครับได้ไหมแบบนี้
นะ แบบนี้ก็ไม่ได้ก็เป็นเสื้อกั๊กเป็นเครื่องแบบนอกเครื่องแบบเนี้ยก็ไม่สามารถแต่งกายได้
อืม
สมมติถ้าแต่งกายไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ถือว่าเป็นการตั้งด่านที่ไม่ชอบอ่าตั้งด่านไม่ได้อ่าถ้าเข้าสองข้อนี้ก็คือห้ามไม่ให้ตั้งด่านทั่วประเทศไทยครับผม
อืม อ่าก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีการผิดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแจ้งความหรือว่าร้องเรียนได้นะครับแบบนี้
อืมก็คือไปร้องร้องเรียนอ่าเขาเขาเรียกว่าหัวหน้าสถานีนั้นๆได้อ่าว่ามีการตั้งด่านไม่ชอบ
อ่าก็คือในบริเวณเขตพื้นที่นั้นๆนะครับผมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์
อืม ก็ลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้กับพวกเรา
คู่หูทนายป่วยนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ